สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสทิงพระวิทยาค่ะ ที่นี่ไม่ใช่แค่โรงเรียนเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ เรียนสนุก เข้าใจ คุณครูใกล้ชิดค่ะ
โรงเรียนสทิงพระวิทยา โรงเรียนดี มีคุณภาพ ใกล้บ้านคุณ โรงเรียนของเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านวิชาการ ทักษะชีวิต ความคิดสร้างสรรค์ และคุณธรรม เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นใจค่ะ
บริหารงานโดย นายไพฑูรย์ พิทักษ์ปัทมากร ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุเมธ บุษโร รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวปรียนุช วรเดช รองผู้อำนวยการโรงเรียน หากน้องๆสนใจด้านการทดลอง โรงเรียนของเรายังมีกลุ่มสาระเรียนรู้วิทยาศาสตร์ให้น้องๆมาปฏิบัติจริงกันด้วยค่ะ เราส่งเสริมให้นักเรียนได้สร้างสรรค์โครงงานและงานวิจัยตามความสนใจ โดยมีคณะอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญคอยเป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิดค่ะ
และโรงเรียนของเรายังมีห้องโครงการการเรียนการสอนสองภาษา นั่นก็คือภาษาจีนและภาษาอังกฤษค่ะ ไว้สำหรับน้องๆที่สนใจในการเรียนด้านภาษาค่ะ
ห้องเรียน English Program ของโรงเรียนเรา
ห้องนี้เน้นการเรียนเป็นภาษาอังกฤษในหลายวิชา เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารและเตรียมความพร้อมสู่อนาคตค่ะ
และโรงเรียนของเรายังมีห้องที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมให้สำหรับน้องๆได้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลค่ะ นั่นก็คือห้อง Smart Classroom ค่ะ
ที่นี่ไม่ได้สอนแค่การใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐาน แต่ยังสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้การคิดอย่างเป็นระบบ การสร้างสรรค์ผลงานด้วยเทคโนโลยี และการใช้โปรแกรมต่างๆ อย่างคล่องแคล่ว และโรงเรียนของเรายังมีเครื่องปริ้น 3D ด้วยค่ะ อีกทั้งยังมีโดรนไว้ถ่ายภาพมุมสูงด้วยค่ะ
ทั้งหมดนี้อยู่ใน IT Center ของโรงเรียนสทิงพระวิทยาค่ะ น้องๆ คนใดสนใจด้านดนตรีสากล โรงเรียนของเรายังมีห้องดนตรีสากลด้วยค่ะ
เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถ สร้างความมั่นใจ และค้นพบตัวตนผ่านเสียงดนตรี อีกทั้งยังอยู่ภายใต้บรรยากาศที่ทันสมัย และอุปกรณ์ที่พร้อมใช้งานค่ะ ห้องดนตรีไทย เป็นสถานที่สำคัญที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์และความงดงามของวัฒนธรรมไทยในโรงเรียนของเรา ห้องดนตรีไทยแห่งนี้เป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้และฝึกฝนศิลปะทางด้านดนตรี
และนี่คือกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ ไว้สำหรับน้องๆนักเรียนได้รังสรรค์ผลงานผ่านตามจินตนาการของตนเองค่ะ
ห้องศิลปะแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถอย่างอิสระ ผ่านการวาดภาพ ระบายสี งานประดิษฐ์ และการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบต่างๆ ค่ะ
และนี่คือห้องสมุดของโรงเรียนสทิงพระวิทยาค่ะ
มีบริการให้ยืมคืนหนังสือด้วยค่ะ บรรยากาศภายในห้องนี้มีความเงียบสงบ เป็นระเบียบ และเหมาะกับการอ่านหนังสือค้นคว้าข้อมูลค่ะ
และนี่นะคะคือธนาคารของโรงเรียนมีทั้งบริการฝากถอนและปลูกฝังวินัยในการออมของนักเรียนค่ะ
โครงการพี่สอนน้องอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าภาคภูมิใจของโรงเรียนเรา ที่สะท้อนถึงความรัก ความสามัคคี และการแบ่งปันความรู้ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องค่ะ ต่อไปคือส่วนของกิจกรรมกีฬา อีกหนึ่งพื้นฐานที่สำคัญที่ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง และพัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่ โรงเรียนของเราให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายและการเล่นกีฬา เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทั้งความแข็งแรง ความมีระเบียบ และการทำงานเป็นทีม ไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ หรือกีฬาพื้นฐานต่างๆ นักเรียนทุกคนสามารถเข้าร่วมและฝึกฝนได้ตามความสนใจค่ะ อีกหนึ่งมุมสำคัญของโรงเรียนที่นักเรียนหลายคนชื่นชอบ นั่นก็คือสถานที่ผ่อนคลาย พื้นที่แห่งความสบายใจที่ช่วยเติมพลังระหว่างเรียนค่ะ และนี่คือความสำเร็จของพี่ๆ โรงเรียนสทิงพระวิทยาค่ะ